อืม เริ่มได้แล้วจ้า โอเคไหมลูก สบายสบายไหมระวังนะครับ จะล้มอา
ดีนะที่แบมือเอาไว้ทันได้ไว้ทางเนี้ยื
อ ม
ไว้ตรงนี้
อ่าลุกลุกไหนลองลุกดิตรงนี้มันไม่ค่อยดีเห็นไหมหนูอย่ามาเดินตรงนี้ เดินไปทางนู้น อ่าได้อยู่เหรอผ่านเหรอ ไม่เป็นไร
ก็มันมีรอยร้าวนิดนึง
ล้มก็เริ่มใหม่ได้ อ่า เอาเอาตรงๆก่อนลูก อย่าพึ่ง ถ้าไปได้ให้ไปก่อน อย่าพึ่งเบรก เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆลูก
ตรงตรงตรงนี้พอที่ขึ้นน่าจะเสียวเนี่ยพอดู
โอ้ยยังไม่ต้องขึ้นหรอกค่ะลูก อ่า
ขี้นก
<laughs> อ่ะเดินไปเดินไป เหมือนต้องต้องกระเถิบเดินมั้งเออก้อนหินแม่เอาออกก่อน ฝึกไปเรื่อยๆอีกหน่อยก็วิ่งได้แล้ว ต้องฝึกก่อน น่ะน่ะน่ะ
ฝึกทุกวันไม่มีอะไรทำก็ฝึก
อ่า จะได้แข็งแรงด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ออดี้มาฝึกเล่นโรลเลอร์เบลดครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไง มันยากหรือง่ายกว่าสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดอะมันต้องใช้ขาแรงขายแต่เนี้ยมันต้องแบบ ให้มันมันแบบมีเอาไว้พักด้วยแบบแบบพอนี้ไหลมันเอาไว้คือแบบตอนไหลมันเอาไว้พัก
อืม อืม ค่อยๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวพอคล่องแล้วค่อย
อ้าว อ้าวมันถอยหลัง
อ่า เดินสิคะ อ่าไม่ <laughs>